เย็นคืนวันลอยกระทงนะคะ ตอนนี้ P'TEM อยู่ที่วัดพระธาตุพนมนะคะ เดี๋ยว P'TEM จะพาทุกคนไปงานลอยกระทงตรงหน้าวัดนะคะ ตอนนี้ P'TEM อยู่ที่ นี่ตรงวัดพระธาตุพนมข้างในนะคะ ไปกันค่ะ
ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะ P'TEM ก็เดินมาถึงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ งานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จัดอยู่ที่หน้าวัดพระธาตุพนมเหมือนเดิมนะคะ กระทงแรกนะคะที่เข้าร่วมประกวดนะคะ ตอนนี้นางนพมาศก็ยังอยู่ประจำกระทงอยู่นะคะ แต่ว่า P'TEM ไม่แน่ใจว่าเป็นของชุมชนไหนนะคะ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดี P'TEM ถ่ายไว้ติดป้ายเนาะขออภัยด้วยก็แล้วกันนะคะ และก็นี่เป็น อ่าซุ้มที่สองนะคะ เป็นกระทงของ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์นครพนมนะคะ และนี่ก็เป็นของโรงเรียนอนุบาลวัดพระธาตุพนมนะคะ พร้อมกับนางนพมาศและก็นางรำประจำซุ้มนะคะ มีการแสดงด้วยนะคะสำหรับซุ้มนี้เนาะ ก็ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการเหมือนกันนะคะปีนี้ และนี่ก็เป็นของ วิทยาลัยเทคโนโลยีธาตุพนมนะคะ ลิ้นพันกันแล้วนะคะ นางนพมาศก็ยังอยู่ประจำกระทงนะคะ มีความ สวยงามอลังการไม่แพ้กันนะคะสำหรับแต่ละซุ้มเนาะ และนี่ก็เป็น ชุมชนหมู่ที่ สิบสี่ ตำบลธาตุพนมนะคะ ก็ถือว่าอ่าสร้างสรรค์นะคะ ออกแนวสร้างสรรค์เนาะ สำหรับซุ้มนี้นะคะ นางนพมาศก็สวยงามเลยทีเดียวนะคะ ก็ยังอยู่ประจำซุ้มอยู่นะคะ P'TEM มาทันพอดีเลยเนาะ พอดีนางนพมาศยังอยู่ประจำซุ้มอยู่นะคะ และนี่ก็เป็นของโรงเรียน อนุบาลเชษฐานงนุชนะคะ ก็เข้าร่วมประกวดเช่นกันนะคะ และนี่ก็เป็นของชุมชนหมู่ที่เจ็ดตำบลธาตุพนมนะคะ นางนพมาศก็ยังอยู่เหมือนกันค่ะ ตอนนี้นะคะ P'TEM มาเวลาประมาณ สองทุ่มเศษๆนะคะ ก็มาทันพอดีนะคะ นางนพมาศยังนั่งให้เราได้ชมความสวยงามนะคะ และนี่ก็เป็นของ วิทยาลัยธาตุพนมนะคะ สวยงามไม่แพ้กันนะคะสำหรับกระทงแล้วก็นางนพมาศเนาะ วันนี้ P'TEM มีโอกาสได้พาทุกคนมาชมนะคะ และนี่ก็เป็นของโรงเรียนธาตุพนมนะคะ สวยงามไม่แพ้กันค่ะ P'TEM ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ ซุ้มต่อมานะคะเป็นของชุมชนหมู่ที่ห้านะคะ ตำบลธาตุพนมเนาะ ก็ ไม่แพ้กันค่ะสำหรับกระทงแล้วก็นางนพมาศต้องรอดูผลตัดสินนะคะ ยังไงก็ ติดตามได้นะคะทางเพจต่างๆเนาะส่วนพี่เต็มแล้วก็น่าจะไม่ได้อยู่ถึงตัดสินนะคะ และนี่ก็เป็นของชุมชนหมู่ที่หนึ่งนะคะของตำบลธาตุพนม ซุ้มนี้ถือว่าอลังการมากเลยทีเดียวนะคะ มาครบเต็มรูปแบบนะคะ ก็จะเห็นว่ามีความยิ่งใหญ่มีความอลังการมากกว่าซุ้มอื่นๆนะคะ ก็ สวยงามอลังการทั้งกระทงและก็นางนพมาศนะคะ และนี่ก็เป็นหมู่ที่สิบเอ็ด นางนพมาศสวยมากนะคะสำหรับหมู่นี้เนาะและนี่ก็เป็นชุมชนบ้านหัวบึงทุ่งหมู่ที่สามนะคะ มาถึงตรงนี้นางนพมาศก็ยังอยู่ประจำกระทงอยู่นะคะทุกคนค่ะ และนี่ก็เป็นชุมชนหมู่ที่สิบสามนะคะ มีความเป็นมินิมอลเนาะสำหรับซุ้มนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ก็สวยงามไม่แพ้ซุ้มอื่นเหมือนกันนะคะ และนี่ก็เป็นตำบลธาตุพนมเหนือนะคะ ชุมชนหมู่ที่สี่นะคะ นางนพมาศไม่อยู่แล้วนะคะ พอพี่เต็มเดินมาถึงจุดนี้นะคะ ไม่ทันแล้วนะคะ นางนพมาศไปขึ้นเวทีเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นสุดท้ายชุมชนหมู่ที่หกนะคะ บ้านหนองหอยท่านั่นเองนะคะ มาถึงตรงนี้ก็ไม่ทันนางนพมาศแล้วนะคะ สองซุ้มนี้พี่เต็มไม่ทันนางนพมาศเนาะ เพราะว่า นางนพมาศไปขึ้นเวทีแล้วเรียบร้อยนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศงานปีนี้นะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ขึ้น สิบห้าค่ำเดือนสิบสองเนาะ วันเพ็ญเดือนสิบสองนะคะ กระทงก็มีขายเนาะ และนี่ก็เป็นเวทีที่นางนพมาศประกวดนะคะ แต่ว่าพี่เต็มไม่ได้อยู่ดูนะ เพราะว่า มันอ่าค่อนข้างที่จะ ดึกหน่อยนะคะ พี่เต็มก็เลยขอกลับก่อนก็แล้วกัน ก่อนกลับพี่เต็มขอพาทุกคนมาชมเรือไฟนะคะ มาถึงก็กำลังจุดพลุทันนิดหน่อยนะคะ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ ที่มาไม่ทันเนาะ ปิดท้ายด้วยอ่าพลุจากเรือไฟสวยๆก็แล้วกันนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลอยกระทงหรือว่าไม่มีคู่ลอยกระทงปีนี้นะคะ มาเที่ยวงานลอยกระทงกับพี่เต็มนะคะ อย่าน้อยใจอย่าเศร้าเสียใจไปเลยที่เราไม่มีคู่นะคะ พี่เต็มก็ มาคนเดียวเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเรามาเที่ยวงานด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ บรรยากาศ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำในคลองเต็มตลิ่งนะคะ นี่ก็เป็น บรรยากาศหน้าวัดนะคะ เป็นซุ้มหน้าวัดก่อนกลับนะคะ
ลงทะเบียนด้านข้างมาเตรียมตัวนะครับจากทุกชุมชนพี่เลี้ยงนางงามนะครับ
ค่ะสำหรับงานลอยกระทงปีนี้นะคะบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะคะ
หรือนางนพมาศเองนะครับหรือผู้นำชุมชนนะครับตอนนี้ได้เวลายี่สิบนาฬิกานะครับพร้อมที่จะทำการประกวดแล้วคณะกรรมการของเราผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายสาขาอาชีพจากหลากหลายสถาบันนะครับท่านให้เกียรติกับการประกวดในวันนี้
สำหรับคลิปนี้นะคะพี่เต็มก็ขอฝากเอาไว้ เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ติดตามพี่เต็มเนาะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ขอบคุณมากนะคะแล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปครั้งต่อไป สวัสดีค่ะไปแล้วนะคะบ๊าย
ด้วยความเที่ยงธรรมยุติธรรมตาม